ท่านผู้ฟังคงจะได้ทราบเรื่องของภัยพิบัติต่างๆในประเทศไทย แล้วก็เกิดความเมตตาสงสารบุคคลซึ่งได้รับภัยพิบัตินั้นๆ แต่ขอให้คิด ให้ละเอียดกว่านั้นนะคะ ทำไมถึงจะสงสารเพียงเฉพาะตอนที่บุคคลนั้นๆได้รับผลของกรรม ที่เป็นอกุศลกรรมที่ได้กระทำแล้ว ทำไมไม่สงสารก่อนนั้น คือในขณะที่บุคคลนั้นๆทำอกุศลกรรม ทำไมต้องรอจนกระทั่งบุคคลนั้นได้รับผลของอกุศลกรรม และถึงจะสงสาร เพราะฉะนั้นถ้าเป็นผู้ที่ละเอียด สงสารตั้งแต่บุคคลหนึ่งบุคคลใดทำอกุศลกรรม คือไม่ต้องไปรอจนกระทั่งได้รับภัยพิบัติต่างๆ แล้วก็เกิดความเมตตาสงสาร แต่สงสารตั้งแต่เริ่มที่บุคคลนั้นทำเหตุ คืออกุศลกรรม เพราะเหตุว่าคนที่ทำอกุศลกรรมเป็นหนี้ความทุกข์ยากลำบากจากกรรมของตน ซึ่งวันหนึ่งวันใดจะต้องได้รับผลของกรรมนั้น